เต๋าทีวีพูลเคลื่อนไหวถึงตงตง เต๋าทีวีพูลยอมพูดแล้ว พูดเรื่องที่หลายคนอยากรู้ หลังเลิกเบสสำหรับเบสรักวนี คำสิงห์และตงตงกฤษกรกนกธรซึ่งหลังจากมีกระแสเลิกกันนั้นพ่อของสาวเบส สมรัก คำสิงห์ก็ได้เผยพฤติกรรมของตงตงจนมีดราม่าครั้งใหญ่และสาวเบสก็ยืนยันว่าเลิกกันแล้วเมื่อช่วง สงกรานต์ที่ผ่านมา ท่ามกลางหลายคนต่างรออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่ฝ่ายชายจะออกมาพูดบ้างและล่าสุด Big Bear Channel ทางด้านเต๋าทีวีพูลได้เผยในรายการว่าตงตงไม่ออกมาพูดรอเขาไม่พูดช่องไม่ให้พูด ห้ามมาตั้งนานแล้ว ไม่ให้พูดไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์เรื่องนี้ห้ามถามเรื่องนี้ให้เงียบแต่ก็ดูต่อไปค่ะดูอนาคตต่อไปของคู่นี้สักวันหนึ่งตงๆก็คงออกมาพูดแหละเงียบไปตลอดไม่ได้หรอกเก็บสิ่งดีๆไว้เรื่องราวดีๆไว้นะลูกจำวันแรกที่รักกัน จำสิ่งดีๆให้กันและกัน แล้วเราจะมีความสุขนะลูกนะ